ผมจะลองดูกับปลาวาฬที่จะขาด กระจกกระจก
ไปบ๊ายบาย
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ครับ
ั
ับวันนี้ก็แบบอีคิวหรือว่ามัน รีฟันอีกแล้วนะครับ
Family Fun นะครับผม วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ Ikq LeBron
เอามาชะอำ
ใช่ เราอยู่ที่ Elmas
ดีไซน์โฮเทค
ใช่
Hotel โฮเทคไหนล่ะเออ
โฮเทล
เราอยู่ที่ Elmas Cha Am Design Hotel ครับ
แล้วสระใหญ่เขาเนี่ยเราต้องมีอะไรแน่ๆเพราะว่าถ้าเป็นเนี้ยผมก็ว่ายน้ำแบบผมก็อาจจะเฮ้ยแกช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรอย่างนี้คือคือต้องไปเกาะอะไรอะหาอะไรเกาะ
อ๋อคือมัน
อ๋อ
เฮ้ย
อืม แต่วันนี้พ่อมีตัวช่วยให้ลูก
ไม่อะ เฮ้ย
เฮ้
อะไรอ่ะ
ยอ๋อคุณไม่ตกใจสักหน่อยเหรอ
เฮ้ย เอาก็
อ๋อเฮ้ยนิดเออตกใจไม่มาก
ระยะแบบช่วง
อ่า นี่ก็คือสิ่งที่เป็นตัวช่วยของเรา อ่า
อ๋อนี่ไงเอ้ยเด็กขี่ปลาโลมา
อ่าถือเลย
บองแบมบองแบม
นี่เราก็จะมารีวิวอันนี้ครับ
นี่ปลาโลมานะปกติน่ารักมากนี่
อ่า แต่ก่อนที่จะไปดูว่าเป็น
ปลาโลมา
หน้าตก
ยังไง
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับ อิคคิว เลบรอนถึงสามแสนซับด้วยนะคะ
ซับด้วยนะคะ
อีกแค่
ใช่
เจออีกแค่หนึ่ง
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นอะไรอีก เออใช่
อีกนิดเดียวเอง
ประมาณแปดพัน อ่า
ใช่เป็นใช่ใช่ใช่
ก็ให้เพื่อนๆช่วยๆกดแล้วก็
ช่วยกดนะ
อ่า กดนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เพื่อนๆในคิวต้องดูคลิปเราให้จบด้วยนะครับ
Yes, Daddy.
ไม่ใช่เข้ามาแค่ทันไหม หนึ่งวิ สองวิ แล้วก็จากเราไป
ใช่บอกหน่อยได้ไหมบอกว่าอันนี้มันความกว้างความยาวความใหญ่เท่าไหร่
อืม อ๋ออันเนี้ยต้องบอกเลยว่า พวกสระว่ายน้ำหรือพวกไออุปกรณ์เนี้ย ถ้าเป็นแบรนด์ Intec เนี่ย นี่คือแบรนด์ดังเลยนะ
ใช่คือคือสระน้ำก็มีแต่แบรนด์นี้
ยัง ยัง ยัง
ใช่อะไร
ยังไม่หันมาอีก นี่ นี่นูด้วยสิ เออ นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยคุณฟังหน่อยเด้
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาหลับอีก ความกว้างเนี่ย ความยาวของเขานี่หนึ่ง หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งจุดเก้าสามเมตรนะก็คือเกือบสองเมตรเลย
เฮ้ย
เอาง่ายยาวพอๆกับพ่ออ่ะ เพราะพ่อสูงร้อยแปดสิบกว่าๆ
อ
ความกว้างเขา
ืม
แต่พ่อพาไปนั่งก็แตกปุ่ม
อยู่ประมาณ ใช่ เพราะว่าตัวหนักทุย ไม่ใช่ ไม่หนักขนาดนั้น นี่ อันนี้คือความกว้างของตัวปลานี่หนึ่งจุดหนึ่งเก้า
อืม
ก็คือหนึ่งจุดสองเมตรอ่า
เฮ้ยเยอะอยู่นะ
นี่ เดี๋ยวเรามาดู นี่ข้างหลังก็เนี่ยมี
โอ้
แบบคำเตือนต่างๆมากมาย
อะไรต่างๆเออ
เห็นไหม
เนี่ยเขาบอกว่า
ยังไง
เด็กเด็กอายุต่ำต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับความแนะนำ
เฮ้ย ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ดูรายการลุงตู่
<laughs> อ๋อ
นี่ แล้วแกะกันเลยไหม
โดนจับ นี่อุปกรณ์อันนี้
สระว่ายน้ำของ
นี่
นี่กล่องอันนี้เราเก็บไว้
เราก็เป็นอินเทคนะคะ
นี่
เปิดมาแล้ว
แล้วเขาแถมในกล่องแถมอะไรด้วยนี่
อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไร
อ๋ออันนี้มันก็คือ
ที่อุดรอยรั่ว คือถ้าในอนาคตมีรอยรั่วเขาแถมมาด้วย
อ๋อที่กดรอยเลือด
โอเค
อ๋อโอเคอุ๊
นี่ก็คือตัวปลาของเรา หูย
อุ้ยใหญ่อยู่นะ นี่
หาคิวได้แล้ว อ่ะ ลงไปโดดเลยไป
เออ โอเคไปเดียวมันยังไม่ได้เป่า
อ๋อยังไม่เป่าเหรอ
เดี๋ยวแป๊บ
โอเค เพราะนั้นเรายังไม่มีที่สูบ เดี๋ยวขออนุญาตไปสูบแป๊บหนึ่ง
เป็นยังไงบ้างครับเลบรอน เราจะได้เล่นกันไหมคะ
A few moments later.
นี่นะเสร็จแล้วตัวบักเอกเลยอ่ะ
นี่เป็นไง ในที่สุดเราก็เป่าเสร็จนะครับ
โอ้โห
ดู ตัวใหญ่กว่าไอคิวอีก
เฮ้ย
อ่าแนนถือเดี๋ยวจะไปถือ
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมาลงน้ำแล้ว
ดู ก็คือเราใช้เวลาเป่าไป น่าจะสักตอนที่เราเป่าไม่เป็นอ่ะพอเป่าไปแล้วถึงสิบไหม
สิบนาทีอ่ะ ไม่
ประมาณ
ห้า
เจ็ดแล้วกันคนกันเองคนกันเองเจ็ดได้ไหม
เจ็ดนาที ได้
อ่าโอเค
แต่ผมว่า แต่ผม
สูงกว่าพ่ออีกอะดูดิ
เออแต่ตรงนี้อาจจะต้องเป่าอีกหน่อยก่อน
อืมดูครับปลาโลมาของเราเฮ้ยนี่มันคือปลาอะไรคิว
ปลาวาวาน
ปลาวาฬเหรอวาฬเกยตื้น
วานที่จะฆ่า
ดูความใหญ่
แต่ผมว่าปลาตัวนี้ผมไม่ชอบเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าปลาตัวนี้มันขี้เกียจ
ทำไมขี้เกียจอ่ะ
ปลาวานเนี่ยวานวาน
อ๋อวานไปทำมันนี่หน่อยทำนี่ให้หน่อย
เออ ใช่ใช่
อ๋อผมวานหน่อยดิวานไปไกลๆผมหน่อยปะ
มันวาน <laughs> อย่าขี้เกียจสิ
โอเคครับ
ไม่เอาโอ้โห
แต่ผมบอกเลยนะเพราะปลาตัวเนี้ยเวลาไปกินอาหารญี่ปุ่นหรืออาหารจีนเขาจะได้เปรียบคนอื่น
ทำไม ทำไม
เพราะมันมีครีบมันคีบเอาไง
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ขี้แบบนั้น โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็เตรียมปลาเรียบร้อยนี่ปลาพออยู่ในสระแล้วเนี่ย
ใช่เพราะเดี๋ยวมันมันว่ายหนีต้องเกาะมันไว้ก่อน
อ๋อเดี๋ยวมันจะว่ายหนีเหรอ
โอ้ ใช่ครับเมื่อกี้มันว่ายหนีไปนู่น
โอเคตอนเนี้ยพร้อมเล่นแล้วป๊าพร้อมไหม
โอเคพร้อมแล้วลงมาเลยมา
ไป ไปขี่ปลา
อ่ะขี่มาให้เลบอนลงมาก่อนอ่ะเลบอนอ่ะจับหูไว้จับหู อ่าจับหูแล้วก็โดดหู
อ่าโอ้โหเดี๋ยวไม่ใช่
หูนี่ หูปลานี่โห
นี่
อ่าคว่ำตัวมันเลย
ว้า
โอเค
ว
ไปยัง
รอด้วย
อ่าคิวมา
ขี่ได้สองคน มันจะไม่คว่ำใช่ไหม
ไม่ข้ามไม่ข้ามก่อนไว้ โอเคจับจับไว้ดิจับตรงนี้ไว้
โอเค
โอเคพร้อมยัง
พร้อม
ล้างตัวให้ดี
โอเคไป
โอเคบ้าไปละ ไปละ
เปียกตูดอ่ะเฮ้ย
จับไว้จับไว้ ว่าความ
น้ำข้นลึกเลย เจาะปลาไว้ รอด้วย
ต่อปลา ต่อปลาว่า
ตอนนี้ ชุลมุนวุ่นวายครับ นี่ง่าย
เฮ้ยเขาเขาควบคุมปลาได้แล้ว
นี่
เฮ้ยคิวเขาขี่ได้ดีอ่ะ ไปเลย
นะ มันคงมันคงแข็งแรงเอง
ร้องไวเลยมัน
ไปเลยเจ้าปลาน้อย
ถ้าไม่ไหวโดดมาเรียกนะ
ไปเลยก็นอน เออนอนนอนยังไงผมก็มาได้
เป็นเป็นแมนแบบพวกสบายได้
เราต้องปั๊มแบบเซิร์ฟสเก็ตมันจะได้ไปปั๊มอ่ะ ไป
อ่าอันนี้
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว สนุกมากครับทุกคนนี่ปลาน้อยของผมอย่างดี เออเร็ว น้ำลดปลาจิ๋ว
พี่จิว
เฮ้ยอย่าพักอย่าพัก
ไม่ผักไม่ผัก
เล่นไม่ดูจุด
เออว่ะ
ตอนนี้ไปขี่
อยากรู้อ่ะ
พร้อมยังก็
อ๋อ
พร้อมเลยบอลไปเลย
เป็นไงบ้าง
โหดเลยอะ
ผมจะลองดูกับปลาวาฬที่จะคาด
ไปบ๊ายบาย
เดี๋ยวรอบนี้มาดูอิคคิวครับ โอ้โหปลาหงายท้องเลยครับ
พยายามเอาขาขึ้นแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ
เนี่ยก็ดูวิววิวที่เราเล่นข้างบนนี้ดูดิมองไปเห็นเป็น คือปกติถ้ามีโรงแรมอื่นขึ้นมาจะบดบังว่าความสวยงามแต่ว่าเหมือนกับว่าตรงนี้คือไม่มีอะไรเป็นแบบหนองน้ำอะไรเงี้ยครับ
ลมเย็นมากแล้วเขาบอกว่ามันเป็นช่องลมมาจากทะเลด้วยค่ะตรงนี้
ใช่ โหอันนี้พูดเรื่องจริงครับแล้วก็เมื่อกี้เห็นเด็กๆเล่นกันมันหวาดเสียวอันเนี้ย เรามาดูนี่มันจะเสียวสักแค่ไหนเชียวเดี๋ยวผมขอหันหลังลง ผมไม่เข้าใจว่าพวกเด็กเนี่ยมันมัน overacting มันก็แค่นี้มันจะไปอะไรอ่ะขอสูงสักตึกสิบชั้นได้ไหม ดูเดี๋ยวหันหลังลง
จากมันต้องมันต้องตรงนี้
ต้องแบบนี้
แล้วเราเราลองฟังเสียงพ่อ
เฮ้ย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 มัน
No, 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 no.
เนี่ยครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นที่ที่สนุกมากสำหรับเด็กแต่ว่าไม่ใช่แค่เด็กดูผู้ใหญ่ <laughs> สนุกกว่าเด็กอีกตอนนี้คือมันกว้างมันใหญ่แล้วมันมีที่เล่นแบบนี้คือมันดีมากนะดูเลยบอลมาแล้วโอ้โหดูครับหายวับไปกับตา
ให้เล่น ในบอลมาเสียงเงียบมากเลยอะค่ะ
อันนี้ที่เห็นเสียงดังของพ่อกอล์ฟนี่คือ entertain ให้คนดูตื่นเต้น
อ่าบิ้วเด็กบิ้วเด็ก
จริงๆไม่ได้มีอะไรเลยเสือลอกเลย นะแกล้งแกล้งตกใจไปงั้นแหละแต่เห็นอย่างนี้เร็วมากฮะเดี๋ยวเราจะเอา GoPro ไปทำให้ดูว่าความเร็วมันขนาดไหนแต่แนะนำเลยคราวหน้าเราจะมาอีกเอลมาร์ทนะครับ elmas chaam design hotel
แอลมา
อ่าเอลมาร์ทโอเคขอโทษครับเป็นไงสนุกไหม
สนุกมากเลยครับ
ชอบไหมครับ
ชอบ
จะเล่นถึงดึกเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย โอเคถ้าเพื่อนๆชอบก็มาที่นี่ได้เนาะ บอกไว้เลยแนะนำ
แนะนำเพื่อนๆไหมคะพี่เลบอน
และที่สำคัญเนี่ยถ้าจองผ่าน Ikq LeBron มีส่วนลดด้วยนะถ้าใครอยากให้เราจองผ่านหรืออยากจะมาติดต่อเราได้เลยครับ กลิงกลางไปบอล
มา มาลงไปท่อเหลือง
นี่เหรอ
ผมจะโชว์โชว์ใหญ่นะเพราะผมจะลงแบบหันหลัง
เราจะมา challenge ว่าใครจะไม่ตกจากปลาพร้อมยัง
พร้อม
พร้อมยัง
ดูท่าเลยว่า
พร้อม
พร้อมไป โอเคเลบอนตกจากปลานะครับ มาดูว่าไอคีจะทำได้หรือเปล่าครับ
อย่าเพิ่งนะ
พี่กีไม่ใส่แว่นนะคะ
โอ้ย
โอ้โห ไม่สำเร็จครับ เลบอนครับ เฮ้ย เฮ้ยไม่ตกปลาครับโอ้โห สุดยอดครับเลบอนผู้พิชิต ผู้พิชิตอควาแมนครับเลบอน เอาเฮ้ย เลบอนทำได้ครับเลบอนไม่ตกปลาเลบอนทำไงเคล็ดลับอยู่ตรงไหน
ก็คือจับจับไอ้นั่นนั่นนั่น
อ๋อจับให้แน่นว่างั้นเถอะ
คนชนะนะพูดอะไรก็ได้นะ
ไม่ใช่สูตรนะนั่นคือสูตร
สูตรเลยนะ
จำไว้น้องจำไว้น้องจำไว้น้อง
โอเคดูแลวจำ
ลงไปด้วยเลย
เออ โอ้โหยิงสูง
นี่
โอเคเป็นไงสนุกไหมเด็ก
สนุกครับ
โอเค
นี่ครับทุกคนก็คือการเล่นน้ำของเรา
ไม่รู้
ก็ถือว่าสนุกมากเลยนะทุกคนผมก็ได้เล่นอะไรหลายๆอย่างครับทุกคนก็
เฮ้ย เอาไปยืนตรงนี้
นี่ ที่กิจกรรมสนุกสนุกแบบนี้ส่วนน้ำใหญ่ๆแบบนี้ก็ต้องมาที่
เอลมา
เอลมาชะอำ
อ่า
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe คนละหนึ่ง subscribe เพื่อได้พลาดคลิปใหม่ๆ อีคิว
เลบอน
รีบฟันนะครับผม
Family Fun ตอนนี้ค่ะสวัสดีครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นมันจะมีถังน้ำตรงนั้นนะพอเต็มแล้วมันจะเทลงมาไปเลยโอ้โห มา